ใครเคยเจอปัญหาเข้ายิมแล้วไม่รู้จะเล่นอะไร หรือว่าลืมน้ำหนักที่เคยยกไปเมื่อคราวก่อน ต้องบอกเลยนะคะว่าการจดบันทึกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก วันนี้อิฟจะแนะนำแอปที่ช่วยจัดโปรแกรมการออกกำลังกาย พร้อมทั้งจดบันทึกดูการพัฒนาการได้โดยที่ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการลืมเลยฮะ นี่นะหน้าตาของแอปนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่ะ เราสามารถจัดโปรแกรมการออกกำลังกายเป็น routine ได้เลยนะฮะ บันทึกน้ำหนักจำนวน rep และเวลาพักเนี่ยที่ใช้ในแต่ละเซตเนี่ยก็ได้ว่าใครจะทำ superset drop set หรือว่า fail set เนี่ยก็ได้นะ สามารถบันทึกลงไปได้เลยนะ บอกเลยสะดวกโคตรๆสำหรับคนที่ไม่รู้ท่าออกกำลังกายนะฮะกลัวการบาดเจ็บหรือว่ากลัวออกผิดวิธีเนี่ยบอกเลยนะว่า Heavy เนี่ยรวมท่าออกกำลังกายไว้ให้ทุกคนเนี่ยเยอะมาก แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูแบบนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ศึกษาไปนะฮะแล้วก็ฝึก control นะฮะโฟกัสให้ได้นะฮะเอาให้โดน เอาจริงนะทุกคนแอป Heavy เนี่ยเป็น commu ที่รวบรวมคนออกกำลังกายชอบออกกำลังกายเนี่ยมารวมตัวกันนะ ใครที่ไม่รู้จะเอาโปรแกรมจากไหนก็สามารถไปก๊อปเข้ามาได้เลยนะ บอกเลยนะเพื่อนในนี้คือเยอะมาก บอกตรงนะฮะอีฟเริ่มหลงรักนวัตกรรมที่ทำให้การออกกำลังกายเนี่ยง่ายมากขึ้น และถ้าทุกคนอยากเจอ commu ที่รวบรวมคนที่มุ่งเน้นแต่เรื่องเดียวกันนะฮะต้องงานนี้เลย Ford Plus Innovator Scholarship สองพันยี่สิบสาม กำลังเปิดพื้นที่รับสมัครนวัตกรออกแบบนวัตกรรมพลังบวกเพื่อโลกที่น่าอยู่นะฮะ อยากชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษามาสร้างนวัตกรรมที่มีเงินรางวัลรวม แปดแสนสี่หมื่น บาท งานปี สองพันยี่สิบสอง อีฟก็ไปมาและการที่ได้อยู่ร่วมกับคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันมันทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานได้ดีมากขึ้น และไวมากขึ้นนะฮะและเป็นงานที่สนุกสุดๆ บอกเลยนะว่าพิธีกรพิธีกรของเราเนี่ย entertain เก่งสุดๆนะฮะต้องมาเจอกันให้ได้นะฮะปีนี้สำหรับคนที่สนใจนะฮะสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม นะฮะและสามารถติดตามข้อมูลผ่านเพจฟอร์ดและเพจกบนกราได้เลยนะฮะอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับทุกคน